หรือว่าเฮ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แม่ดาก็ไปทำกับข้าวนะคะ ไปปิ้งหมูแล้วก็ก้อยหมูนะคะ มาสู่คุณยายกินนะคะ
กินแล้วอย่ามาโกรธ
ยายจะกินได้บ่ เบิ่งเอาข้าวต้มนี่เดี๋ยวจะข้าวต้มเพิ่ม
ฮะ
ข้าวต้มนี่เป็นข้าวต้มเพิ่ม
โอ้ยเราของมา
เป็นข้าวต้มเพิ่มข้าวต้มลาบ่
จักเขามาที่นี่
นี่
เขายาแล้วมั้ง
นี่นะก้อยหมู
อยากรู้ beauty hack ของฉันไหม
เอ้าเสียงอะไร กินข้าวสักก้อน
กินยาที่ปีนี่แบบ
กินเผลอ
โอ้ย ขนาดชูน่ะ
นี่ค่อยไปปิ้งหมูมาเออนี่ ปิ้งหมูมากิน
กินยาเลยนี่
อันนี้ก้อยย่าง เติมทำก้อยย่างเติมเอฟก้อยย่าง กินหมูปิ้งนะคันเจ้ามีกินเผ็ดกะ
บึ้ง แล้ว
เออเพลอนี่นะ
เขา
เข้าเพลอ
เอาบ่ค่อนชื้อเขากล่องเนาะ
โอ้
ไปไป
รู้จักก็ได้ของเขามันซื้อ
เออ
เออพอดีเติมมันเอฟย่างหมูก้อยก้อยย่าง
โอ้โห
เอาไว้กินได้ก็ยัง
เออเออเออ
ข้าวเขาเรียกว่าอะไรนะ ข้าวเพลอคือเห็นได้แต่ข้าวไม่เห็นได้เนื้อเพลอ
หมูอยู่นี่ละ
เลอหมูไม่ได้เห็นฮอดหมูเห็นแต่ข้าวคุณน่ะ
อุ้ยเขาก็เอชิวพัดแล้วปุ้ย
น่ะ กะเพราหมูได้เห็นแต่ข้าวไม่เห็นฮอดหมู
เฮ็ด
มีถั่วอยู่สองสามอัน
เฮ็ดหัน
น้องกินนี่นี่นี่หมู
เฮ็ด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 
หมูที่คุณแม่เพชรสมรชัยพรนั่นแหละค่อยเอาไป
แม่เฮ้ย
ไปย่าง
คำหนึ่งสองคำก็กิน
ล้างระบมือนะเดี๋ยวก็เปิดน้ำล้างมือให้
โอ้ยกินอะไรกันหรอก กินน้ำลูกน้ำเจ้า
เออล้างมือก่อน
เออล้างมือ
เจ้าแล้วล้างมือเนี่ย
มาล้างเอากี่นี่
เอาเอาป้าสิก่อนนั่นน่ะล้างมาเมื่อกี้นี่บอก นี่น้ำล้างมือนี่ค่อยมาเฮ้ยแล้ว
ล้างค่อยจังล้างดอก
เออล้างเลยยับไปที่เรื่องนี้ล้างนี่ละ
ล้างนี่บ่ไม่ได้ล้าง
เออ ล้างเอาเยอะมันคือยาวอ่ะปุ้มลงไปเลย
บอก
เออปุ้มลงไปเลยไม่ต้องเอาป้าเสื้อแขนนี่กระปุ้มมันแน่นละเดี๋ยวอ้อ มันแน่นละแกงอะเส เอาพ่อนี่เนี่ย มาเช็ดมือเลย
มึงเพ่กัน
เออเช็ดมือ ป้าแดดส่องแดดไหลล่ะ
ไหนก็กินแล้ว
ถ้าเรากินนี่แบบกอยางนี่นะ
มีโอ้บกอนนกมันก็กินนะเนี่ย
เออนี่เจ้ากินตอนนี้เอาตอนนี้เออบาคอนก็ได้
ที่เราบอกให้ของคอยนะ
นี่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 
เออ โอ้ยนี่คะแนนมือกว่า
เออมันจะมีเพชร
เฮ้ยแม่กินว่ามันเลยกิน
นี่มันได้กอยางอยู่นี่
มีอะไร
กับปิ้งอันนี้น่ะ ปิ้งก็เอามาสองตอนคนละตอน
เขาค่อยอย่างจริงๆอ่ะ ได้ละคนหมดเลย
ยำไม่ได้บ่
น้ำได้ฮะมันหมด
ยำได้อยู่บ่
มันอิ่ม
ได้แฮวได้แฮวยำอยู่บ่
อืมอ้าวยังไง
อ่อนอยู่บ่
อืม
เอออ่อนที่หากะปิ้งซุป
แล้ว มาโชว์ของแม่กิน
เออกินมันจะแข็งแรง กินข้าว เนี่ยอาบน้ำแล้วก็สูแหละ ฉะนั้นก็ไปผู้แทนผู้หลานล่ะโอ้คือได้เงินได้ยังไงเงินมาแต่ชีเลย โอ้กระเป๋าเงินเพิ่น
กระเป๋าเงิน
เบิ้งได้เงินจากบาท
ไม่ได้เขาด่านเลย
ขอแน่
เงินในเชื่อ
เอาคือหยิบตันหมดแล้วจะเอาอันนี้เลยจ้ะเนี่ย
เรา
เออหยิบตันหมดแล้ว
ไม่ก็เฮแล้วไม่แต่
เบิ้งได้จากบาท
ไม่ได้จังหวะไม่ใช่ชื่อ
ไม่ได้เงินเลย บอก เอาไม่ต้องได้ละไม่ได้ใช้เงินเอาแล้ว ใช้เงินอยู่ป่ะจ๊ะ เยอะซื้อเผลอ เยอะไปซื้อเผลอ ดูหลานของเพื่อนแล้วเยอะไปซื้อเผลอเงินน่ะ ดูหลานของเพื่อนแล้วเยอะไปซื้อเผลอเงินนั้น
กินเขาท้องแล้วช่วย เขาแกง ลงว่าแกงเพื่อบ้านเชื่อผมแล้ว
เอาไปวัดได้อยู่บ่
หนักอยู่ขุมอ่ะ
บอกพระมาหน้าบ้านนี่บ่
โอ้นี่
โอ้
โอ้แล้วก็งบมือ
โหลูกหลานเอาเงินเท่าไรเยอะเอาซื้อกับข้าวไปซื้อบ้าน แม่มื้อนี้ก็แม่เพชรสมรเอาขนมเพื่อก็เอาไปซื้อบ้านเดี๋ยวเจ้ากะ
โอ้คนยังเชื่อ
เออ เอากินกินกิน
อีน้อง
นี่แล้วบ่
กิน
เนี่ยค่อย
ก็เจ้า
ก่อนบ่ค่อยแล้วได้สั่ง
เจ้าไม่กินหรอก
ค่อยกินมาแต่เหินแล้ว เอาก้อยย่างหรือเอาปิ้ง
โอ้ยยาก
ปีนอย่างบ่
นี่
ไว้ให้ยายกินสิ ป้อนข้าวก่อนนะคะ
โอเคกูเกิล เปิดไฟห้องนอน
มืดมันนี่เปิดหน้าต่างประตูหน้าต่างมันเลยมืด
เออเปิดไหนนะ ลมพัดเข้ามาแล้วมันตีไปเปิดเลย เออก็จะจำรูดแล้วกัน
เข้าไหมเหมือนนี่นะ
แต่เจ้ากินข้าวกับผมจะอุ่น
ค่อยก็กินปิ้งอันนั้นละค่อยก็กินตอนนึงเอามาให้เจ้าตอนนึง
เข้าไปว่าแต่ ทำคูณ
มันคือแข็งสะ ข้าวเหนียวใหม่นะไอจีขาวขาว
เอาไปนอกน้ำลูกเลยวะ
ปีนี้ได้ข้าวหลายอยู่บ่ปีนี้
ทำท่วมตามเลย
น้ำท่วมมีอะไรจะกระสอบเลย
ตามรอบ
ท่วมสามรอบและไม่ได้เลย
ดำแล้วท่วมเลย
และไม่ได้นั้นบ่รัฐบาลไม่ได้ช่วยกันเลย
เขาว่ามันไม่ตาย
อ๋อมันมีแต่ก็คือไม่ได้เกี่ยว
เขาก็มันไม่ได้มา
บ่ ไม่ได้เลยเนาะ
ลงทุนมาที่1,600
ซื้อกินน้ำแบบนี้นะ
ไปได้รู้ป่ะ ไม่ต้องจ่ายเลยเขาอะ
ซื้อกินน้ำแบบนี้นะไม่ต้องดำมันละ
ดำได้แล้วไม่เหึง ท่วมรอบแรกเอ้ายังใครอยู่ รอบสองเป็นยังใคร รอบสามมันดำไปเลย กำลังเป็นมัด
เออมันกำลังท้องอะไรมันหนาวมันไม่กิน
มันรีบไปเลย เนี่ยจะเป่าเลย คงมาทุ่มโพสสามรอบ
ปีนี้น้ำท่วมหลายเนาะ ป้อนข้าวน้องก่อนนะคะ นานทีปีหนมาก็ มาป้อนข้าว
ก็เอาลงมาตรวจสอบมาเบิ่งกันนี่มา เออมีอะไรเผย
ซื้อเก็บเงินซื้ออยู่เนาะ ให้กินข้าวน้อง
เอาเลยกินเลย
แต่เงินที่มันลงไปซื้อแรงด่านกรอบเต็มเนาะ แต่เพื่อนของเจ้ามันกระทุ่ม
กระท่วมทุกปีหั่นล่ะแต่ว่าปีมันท่วมน้อยท่วมหลาย
ไปไปไป เอาไปนั่งนู่น
ไม่ได้รู้จักโตนั่นน่ะ
มาบ่
ผู้ว่าก็เจ็บตัวบ่เลยลุง
ครับผม
มันจ้อยหน่อยเลยล่ะ
ของแรกครับ
น้ำใหญ่นี่
เอาเสื้อมันยาวหน่อยหน่อย
มันมีสมบ่ มันมีสมบ่
มันมีสม
แต่จะงาหายเลยมะ มันเป็นปล่อยไก่มาดู หายกันเยอะ ว่าออกจะขอมาหนึ่ง ในมันมีแต่คนสองอ่ะ
ก็ต้องได้ป้อนนะคะสีช่วยเหลือตัวเองไม่ได้นะแต่กินได้
น้ำที่ปากหัวลูกน้ำที่ปากหัว
เห็นก็คนเบี้ยวไปพิษลูกมันล่ะ
ข้าวมือเดียว
หืม
ข้าวมือเดียว เบิดอ่ะ
คนมา ผมจะกินเย็นละ เขาจนชมน้ำเย็นเลย คนมีร้านขาย คนในจมเนี่ยนะ เจ้าอยู่หรอเจ้ามันขายนี่แหละ
เออ
เว้ย นอน พอแล้วนี่กินแน่นอน ต่อไปพูดว่า
เนาะอย่าเปิดเพลงให้น้อง น้อง
แป๊บนึง
มันแรง กิน
ผู้ใดเงินผู้บ่
มึงได้เปิด
หาน้ำมันกันไหม
มันไป
มา อยาก
อะไรบ้าง
พูด
และนมไม่ได้ไม่กินทั้งหมด ชื่อน้ำเท่าเดียว
ขึ้นมาคนหลัง
ไม่เห็นเลย
เออคนไหนไม่เห็น
เฮ้ยไม่น้อยอ่ะ อย่าพูดอย่าพูด นี่เขาเบาเบา แม่เขาบอกอย่าพูดอย่าพูด
กินน้ำก็ต้องกินแบบนี้นะคะ เพราะว่าไม่ได้ซื้อหลอดมาเนาะไม่ได้ใส่แก้วไม่ได้ใส่หลอด
เสือลองกินอิ่มแล้ว
ขอบคุณคุณแม่เพชรสมรแม่
ขอบคุณคุณแม่เพชรสมรนะครับ ที่ ส่งขนมให้คุณยายเนาะมอบขนมให้คุณยาย ขอบคุณมากๆครับขอให้ท่านเจริญเจริญ
แล้วก็หมูที่เรากินพร้อม
เออหมู หมูเพิ่งกินไปเมื่อกี้อร่อยมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ แดดมันส่องหน้าเนาะ ยายก็จะกินนมประจำนะคะ
กินไม่หมดละนม
อิ่มป่ะ
โอ้
สุดตะนะ
มันอิ่ม
ตัดมาอยู่บ่ผมนะ
จักเอ็นมันสั่นเลยด้วย
ตัดอีบ่ สั้นอยู่บ่ตัดอีบ่
จังแล้วมันสบายอยู่